คุมักรอมนีา้ำกระลองานมใี่นอวยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเมื่อไหร่เห็นตัวใหญ่กานีซื้อมาฝาโอ้ยว่าใหญ่เลยนะแต่ก็ได้อยู่เนาะเพิ่งยิ้มใส่กล้องด้วยยิ้มใส่กล้องแบบหนึ่งด nhưng mà ngao mà xe nào xỉa bò rồi xỉa bò mi khó mà tao mà phạt nòng sai đấy mày nòng sai xe phạt bò rồi xỉa cái nào Đôi. ลงไปตลาดเล้ยลงไปซื้อของกินเป็นงามๆก็เลยว่าเออซื้อไห้เพื่นอนนะขิดห่อนเนาะโดยขิดห่น <c oughs> อนเ้ากับสบายดีเดอ้ <c oughs> อพวกแม่พี่นอนะ้องเนาะรมะว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศกันยินดีตอนหับเขาสู่ซ่องบ่าวบีสแนลเดอ้อมื่อี้กาอยู่เนี่ยเซ็นเก่าเซ็นเคยนาอพี่นอนะ้องเนาะอยู่มาเฮือนนอ้องสายฟีฟแหละ cứ gặp cứ đêm nữa rồi cứ gặp cứ đêm mà gặp bao nhiêu bao nhau rồi sáng nôm sáng sáng, sáng sáng hai sáng sáng hai cứ gặp <laughs> đời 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 không điều hòa bay bừng rồi đi bắt đi trời còn xài à, nào bò đi đây nào bò àp lẽ nằm mươi đi xui gì bò nà xui nà bò bừng nướng xui đi bò bừng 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 มึงจอไว้ดีดิถ้าชวยหน้าชวยตาหรือว่าไอ้บอกนะอาบน้ำอยู่นะจับอาบน้ำรถอาบน้ำเลยบอกโดยไอ้มีของควันห้โอเคบอแรกก็มาอาบน้ำเด้อโอเคโอเคบอไปไปไปอาบมันเปื้อนตนี่บักแดดๆนึงนะเบิ่งนเขาไอ้มีไอ้มีของควันห้โอเคบออาบแล้วแล้่เช่าของควันห้มาอยู่ดีๆมาอยู่ดีๆ สบายดีปะลุงก่อนมมสบายดีก่อนไปไปไปอาบน้ำไปยิงงควันเ้อไอ้หงไม่ได้บอกเด้อไอ้หนึงอาบน้ำแล้วจังมาบอกแล้วนะจับไปล้างหน้าล้างได้ก่อนเฮ้ยจะลอยวัาทำมากเลยหนาวอ่ะบอตอนนี้บริหนาวแล้วตอนนี้แดดเต็มฟอป้าเลยฮะ คนผ้าอาบ่ะพ่อต่ว่าคนผ้าอาบไม่นขนาดหรอคคนผ้าก็ยังบดชอาบเนาะคนผ้ากยังบวชเราก็เคยอาบอยู่เลเจาบอกดมั้งเ็นะมีแต่ยังอาบน้าม่มูดิตัวเองเลยเราบบาบเขาเค่อาบอยม่องเขาปูใหญ่เลยเนาะระซ้มเลยว๊าไ แกเสียวไว้แกเสียวไว้บางดูหนานี่ใไอบอกว่าตื่นมานี่ต้องสวยหนาโอนก็แต่ผมสยหนาแปลงวัน,นถามมน,นาคุณบอครับมาแกเสียวก่อนไว้ได้ผมโอ้อหคนพักล่อหล่อเนี่เห็ดล่อหล่อแล้วว่า ได้ว่าบลนิวเเปิดแล้วปะเปิดแล้วคนเตะบอลคจมเืองไอ้สุดน้าเหมเต็มเลยลงเลยลงเลยลงาบดดอืมเดีวย่ากนปีนหนาปีนหนาไปนั่งหไปเออ ม่วนแล้วบบนี้วัดเสะวหนนาวันบบนาวเลยทีหุก,ห,ก,ห,กหุกกุกกระตไหมเออหุกหน้าหุกเต้าดีที่เออ่ะใชหุกดีนี่หุกดี่นี่หุกแข่หุกขาดีด่ไหม

คนบกโกหนึ่งนี่เห็นบอเจ้าอาน้ำเดเจ้าเก้ามันหนีมันบาดนี่เห็นบ่เจ้าต้องอาบน้ำกูมือเด้อเขาจะบอกเป็้โตหอมมมมมม้มามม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 าเจ้านัมนมม่มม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 มากมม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 มอมมามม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 กมมมมามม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 ดีม เดี๋ยวาทนลูกยืนลูกไอ่ะตู้นี่ใส่บุรเด้ไป้วยไมานี่ยขูค้างขู้างขูางเจบตู้สะอาดหรอว่นี่บเจ็บสิเจ็บป่เจ็บน่ขี้คาเหงอนี่เฮ้ยคนมัดหล่อนี่ยคนหล่อก็ต้องอาบน้ำห็ดตู้สะอาดเ้อเข้าใจบ่ มามันนักขันี้มันักขันี้มาูังเพือนีไหมกระโดดูระดเีย้เห็นบอนโตเพื่อนหน่เจ้าบปหลินนี่เจ้าต้องใส่ส่งขย้าขาเจ้าบ่บานกรเจ็บต้ทูนใ่หรอไง เอาน่าฮ okay. e. <wolf. S 1> oh, ู้นาเยอะบ้างเยอะบ้าล่างน่าเลยว่ะแป๊บแป๊บแห่แหก่อนล่างดีดล่างดีดาเฮ้ยล่างหัวน้ล่างหัวน้ำล่างหัวน้าเ ด,ดูดีดีนี่เวลาอาบน้ำเวลาอาบน้ำจะเลยเถิดจะต้องผุกนี่ด้วยผูกคอนี่เขาเจ้าปะผุกข้อผุกหูผุกเอเวอร์นี่ต่างนดีดีเบอร์เอาเอาหน้ามาก่อนลุกเอาเอาหน้าใหม่ไว้หนี้มันมีน้าหน้าใหม่ข้าวข้าบโปบะเจ่อาบโพี่น้องเลยเข็มือเลยบ่อาบน้านาเอาหามตัวหามตัวเข็มมือเรา เป็นผิดหรือว่าจ้ะโอ้ยวอันนี้หนาว้หนาวก็ได้อาบ่ได้จะต้องจะต้องอาบตอนอาบตอนช่วงเว้นๆนี่เขาเรียกว่าอาบย้ำขำอาบบ่ได้หรอกหนาว หุกหนาไว้หุกหนาดีๆไว้กหนาล่งหนาลตายแล้วสองครูด้วยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนี่แแบนในล่างนี้ดิเบิ้มึงดูปนี่ ออรอวะมองดูรออยู่วะไปแล้ยวไปหนีให้บอนี่มองดูเหล็กมือนะเออตัดนี่มีบ่มีตัดเ,ลเหล็กมีแต่ตัด,ดเด้อไปลูกไปเ,เปลี่ยนเครื่องแต่ละมืม่เห็นเลยอ่าประมาณนี้ก็ได้มันจึงบอน,าน่าเเด้อขำมากเลยอ่ะได้ลูกไว้เจ้าเ,เ,เนี่ยเกลล้อเลยเลยบัลนี่มากินพ์เลยนะ เปลี่ยนเครื่องก่อนเออโอ้มักอลีเนาะก็ว้าวนี่เนาะมักอลีเนาะเจ้าเนาะเดี๋ยวไปไปนุ่งเครื่องก่อนไปไเห็นหะไรบ้างหนาวนะนุ่งเครื่องดีดีไว้ไซส่งเสือ้อส่งเด,ด้มีตัวแห่งอยู่วะไซส่งสักวานี่นะส่งดิด เสร็จโตดีดีเฮ้ยใช้ส่งจะได้เดี๋ยวนี่ทั้งเงี้ยบมีบ okay. oh! ่กรุ่งนะเหรอโอ้หลเว่ยแนวนี้หรอวะคนบักหล่อหนึ่งเมื่อปิดน้ามาให้พ่อะม่พี่น้องมึงด้วย นี่ยิ้มแบบหนึ่งยิ้มแบบหนึ่งไงอ๋อนี่แบบนี้ก็บล่ออยู่เฮ้ยยังนี่แห้งแล้วบ่อสไว้นี่แหละปไปลงลุ่มบอสเออจะต้องอาบน้าเป็นีีเด้อคุ้มือเด้อตอนแรกเลยอาบบ่ได้มันหนาวตอนแรกนะบูดซักโซ่อื่นซักเครื่องต่อซักเครื่องบ่เนี่ยนเครื่องซักวันแห้งอือซักโ้่อื่น ลงหลุมปะไอมีของควันสิ่หายคองควันของคนเก่งเนาะจ้างงามน้ำเสียผ้าเอ้ยมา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 หนีก่อนมาหนีก่อนบอกวกพ่อวนนะว่า,วนะาน,นะเจ้าคอยคอยเห็ดให้เจ้าใหม่ไว้ป้าก่อนป้าก่อนมันบุกขึ้นเลยตัวนี้นะ ไปนี yeah, yeah. ่มานี่ไปนั่งนั่งอยู่หน้าไว้นั่งอยู่หน้าไว้เดี๋ยวคอยเอาให้เด้อยหาตั้งกล้องไว้นี่ก่อนเอาอาบน้ำแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะมานี่ดูมานี่ดูมาให้พ่่อแมพี่น้องเบิ่งดีใกล้ดูอาบน้ำเลยรอไอ้แม่ยิ้มซื้กล้องบาตหนึ่งไว้นี่รออยู่เนาะ nhìn đôi <laughs> nhìn mà ngam nhìn mà ngam ấy <laughs> nhìn mà ngam <ngàn> ấy <laughs> nào vào á đâu phải ở lòng anh này cả gì đó trâu trâu hù bò phải sao anh hải chào Hả? Bố hù bò trâu phải xi anh mày chào bố hù vào ให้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 เล้าให้ถ้วยให้ถ้วยขนมบ่จะวางฮะซื้อขนมบ่เนาวบอเหนี่อยู่วะเสียกันเนาวนี่อยู่วะนี่ในแบบนี้ฮะต้นนามีบอต้นนาโอ้สักเด้อสักต้งนี้อากาศหนาวจะต้องจะต้องมึงเสียมึงเสียแค่เงาขยับวะ เท้าวบนุ่งเสือเปยาวจอดสีเป็นไข่เลยเป็นวัดเป็นไอเราต้องหกักษาสุขภาพเลยเท้านี่ไอเสื้อเสือเสอเส้อมาฝากนี่เหมืองลูกนี่น้ำไปน,นามบ่ไอลงตลาดซอน,นี่ไม่ใช่ลงกิอนอะไเห็นเลยซืย้อมาฝากนี่จับมึงดูเมืองลูกยืนมึงดูพอดีบ่ะลงยืนดีดีข้าข่หน่อสาง ้พี่น้องเนาะพอดีว่าบ่าวบี้ลงตลาดมุ่งเส้านี่ก็เลยว่าเห็นก็เลยว่าซื้อไม้เพื่อนนะฮะตอนนี้ก็อากาศหนาวเนี่ยคือชิอุ่นดีหฮะนี่ข้างในมีแต่หักซาไวเ้เด้อะสักไว้นุ่งเลยก็สักมาตหนงดีมากมีหอบอีกนี่หนุ่งเอาแค่เขอด้ว้พอดีวะโอ้พอดีเลยได้เนี่ยนะ <laughs> Hả? Huh? <laughs> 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 well, nếu như thế

เอ,าอาเ้าเนาะอาบน้าาแล้วบันนี้ก็อร,รอดหรววะนุ่งเด้อะนุ่งไว้นุ่งแล้วก็ซักเอ,าอ,าอ,าอา้าอาบน้าอาบน้ามาผ่าแล้วกับเป็นตาแห้งอยู่เนาะคนเดียวเป็นตาแห้งอยู่เลยให้ไปใส่ให้ไปไใส่น้ยังบ่ามาอยู่บ่โอ้บุญทวีเนาะป้ายพี่น้องอยู่คนเดียวเว้ย เมื่อคืนนี้เป็นอะไรอุ่นบ่นอนกับนอนกับบ่าวลีอุ่นบ่เป็นอะไรนอนรับฟันดีอยู่ที่เมื่อคืนนี้ฮะเราเมื่อเช้าจะมุ่งคืนนี้เราอยู่น้ำเจ้าจนแจงดีจะมุ้งส์กะไลา่ลังเจ้าแม่นบ่คอยเห็นเรานอนน้ำเจ้าอยู่หรียกว่าเบาเงาบ่นอนน้ำเจ้าเบาเงาบ่บ่าวลีบ่าเจ้านอนกับไี่ส์อคอยเห็นบ่าวลีนอนน้ำเจ้าเลยโมเมนต์เจ้ารับ เจ้ารับเลยเราหลกเมือเ่อแต่เศร้าบ่จ้าตื่นช่วยบ่กจ้าตื่นจมูกโคกงูบ่เออตื่นมาอย่างมือเศร้าเลยสวยหนาแป้งฟันเข้าใจบ่เข้าใจบ่สวยหนาดีดีดทาเลียผิวนี่เรีบมือนี่กระเยาหรือกระตัดนีท่ทาแล้วมือแดองจะมายังมือหง่วงบ่ พี่เราคะแนนมันห่อนกับทาไว้ยทายหนุ่มทายหนุ่มกันนั้มือแร้งทายหนุ่มมือแร้งมือแร้งมันหนาวนะหนาได้นี่นะหนาหนาเลยกันหนาวได้เลยกันลมบริการแต่ฝนเด้อถ้าฝนตกจะไปเล่นไส้เลยกันฝนมาได้ยกันฝนมาได้กันได้แต่ลมกันลมกับกันหนาวเนาะถ้ากันฝนเลยเสี๋ยวลงย่าง เดีเ๋ยวมือหนาห็เห้เนต้งง่ามไห่ซื้อมาาย่ด้วยขับไว้ถับไว้ดีๆเขาต้องหูจักหักซาเครื่งเขาเด้อเพื่อนเลยก,ก็ซักคือว่านี่นะน้ำกราบคู่มือเนี้ยเจ้าอาบตอนตอนแรงตอนเศร้ารรบ่ได้เจ้ากาบตอนซีสวยแบบนี้ขเข้าใจวะ กนกับีแเลยแบนี้จอยกับได้อยู่คนเดียวแล้วบิายา่มาบเจ้าเจ้าไปโทรหาเราบ่เิดเิดบิอโอ้เจ้าหน่อยเบานิววันไหนเด้อเจ้าน่ยเบานิวตื่นใหม่สมัครรายเดือนเลย มาเลยเดือนเลยจังหวะใส่ได้เป็นเดือนเลยนะเจ้ามาบอปุ่นวีตอนแรกถือไว้เอาเจ้าเรามาบอปูงูแล้วคือสิมาอยู่แต่เราเหี้ยเราไปดิ่เทถาได้เหรอบ้านขอตู้บออยู่อยู่ทางไหนใกล้บอม่มีอะค่ะไม่มีหอะค่ะ ลงไปทางลุ่มลงไปแถวเฮียนปูอว่ะแถวอะไรวะมันมีทางเข้าไปอีกบ่ะตอนแรกเราคิอติมาอยู่แล้วเราคิดหอดเจ้าเล่าเจ้าอะไเฮ้ยนั่นแทงเจ้าเน่าโค้งไปเน่าร่อมกันฮะนี่จักนั่นเจ้าเน่าโค้งไปเน่าร่อมกันแข่งเข้าไปเน่าโอ้ไปเน่าบ่เจ้าเจ้าให้ตาเดียวหนิตาจุ่มฮันตัดอยู่มฮัน พี่เจ้าเท้าหลวบเหรอเนาะอาบน้ำแต,งต่งตัวแล้วเลยเนาะกระรอแล้วบันี้เบิง้งรอแล้วบันนี้ทามทามคอยพี่น้องยู่รออยู่ว่าป <c oughs> ะมาคนนี้กับกิปไก่งือว่าเงาพอสมควรเนาะคอยพ,พี่น,อน้องเนาะาบาว์กกับซอคอนุญ,ญาต ปิดคลิปไว้ปสำนีเด้อไปปิดคลิปไปไหนไว้ขอบใจพ่อแม่พี่น้องขอบใจพี่เบิ่งมาจนจบขอให้ขอให้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีเงินเด้วอว่าดังดว่าดังว่าดัง,งว่าดังไม่เรียกเตือนอยู่โัวถ่ายถ่ายจนเมื่อยถ่ายยัง ไปโบเมีพี่น้องสภาพแข่งแงงร่ลำรวยรลำรวยลำรวยลำรวยสายฟ้าสายฟ้าบ๊ายบายบ๊ายบายดีดีไหมไปยิ้มชิคกงบาหนึ่งเลยกับบ๊ายบายบ๊ายบาย